หุ้นวันละตัว EP ที่ 16 ฉบับ Mark 3 ก่อนจะไปเริ่มอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดบันทึกคลิปวิดีโอนี้ไว้ครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอดีๆ นั่นเองครับ วันนี้ครับขอนำเสนอนะครับในส่วนของตัว KYE นั่นเองครับ หรือว่ากันยงอิเล็กทริกหลายคนเนี่ยก็น่าจะเคยใช้นะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าของเขานะครับ เพราะว่าเขาเองครับเป็นผู้ผลิตครับแล้วก็จำหน่ายพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านครับ ภายใต้เครื่องหมายการค้าครับ Mitsubishi Electric นั่นเองครับ บางคนอาจจะโอ้โหพอพูดแบบนี้นะครับ มองไปเจอทั้งพัดลม เจอทั้งตู้เย็นเครื่องปรับอากาศปั๊มน้ำมากันเพียบเลยเนาะก็เป็นบริษัทครับภายใต้Mitsubishi Electric Corporation ของประเทศญี่ปุ่นนั่นเองดังนั้นเนี่ยใครที่ถือตัวนี้อยู่นะครับ ก็ลองไปดูธุรกิจภายในบ้านของเราก็ได้นะว่ามีตัวไหนมีที่ไหนจำหน่ายมีอะไรยังไงเนาะเพื่อเป็นการประกอบในการซื้อขายหุ้นนั่นเองครับ มาดูตัวเลขนะครับเกี่ยวกับทางสถิติกันบ้างครับ ก็ต้องบอกว่า PE ตัวนี้นะครับเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 8 ครับ ถามว่าสูงไหมก็ไม่ได้สูงเลยครับ เพราะในส่วนของตัวบริษัทเองครับเขายังสามารถทำกำไรได้ค่อนข้างดีครับ ถ้าเราไปดูในส่วนของงบการเงิน ดังนั้นเนี่ยไม่แปลกใจครับที่ PE เขาจะต่ำอันที่2ครับราคาของเขาครับมีการปรับตัวย่อลงครับ แต่ต้องบอกว่า คนที่ถือหุ้น KYE เนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆมีเงิน100 200 500 1,000 5,000 จะซื้อได้นะครับ ขั้นต่ำที่คุณต้องมีก็คือ 30,000นะเป็นอย่างต่ำนะครับถึงจะเข้าไปซื้อได้เนาะเพราะว่าตัวเนี้ยราคาตอนนี้อยู่ที่ 300นะครับดังนั้นเนี่ยการที่เราจะเข้าซื้อก็ไม่ง่ายสำหรับแบบมือใหม่ที่เอ้ยอยากจะทดลองอยากจะลองอันเนี้ยไม่ใช่เป้าหมายของคุณเลยครับ ต่อมาครับ PBV ครับอยู่ที่ 0.6 ครับ ต่ำกว่ามูลค่าทางบัญชีนะครับปกติอย่างที่มาร์คบอกเนาะว่ามันจะอยู่ประมาณ1แต่ตอนนี้มันอยู่ที่ 0.6 หมายความว่าถ้าเราซื้อตอนนี้ราคาเราจะถูกกว่านั่นเองครับก็ 2 อันบวกมาเนี่ยก็ถือว่าดีแล้วนะครับต่อมา EPS ครับกำไรนะครับ ต่อหุ้นขั้นต่ำเนี่ยก็อยู่ที่ 37 ครับโอ้โหเรียกว่าสูงพอๆกับกลุ่มแบงค์เลยนะครับถามว่า EPS นะครับหรือว่ากำไรต่อหุ้นสูงเนี่ยดีไหมก็ตอบได้เลยว่าดีครับหมายความว่าในแต่ละรอบแต่ละปีเนี่ยมันมีโอกาสที่ เขาสามารถทำกำไรได้เท่าไหร่ต่อหุ้น 1 ตัว ตัวนี้ก็ประมาณ 30 บาทต่อหุ้น 1 ตัวนะครับดังนั้นเนี่ยใครที่ถืออยู่ก็มั่นใจได้เลยว่าเอ้ยตัวนี้สามารถปันผลให้กับคุณได้อย่างแน่นอนครับ KYE ครับปันผลถึง 9.8% ครับโอ้โหเรียกว่าสูงมากๆนะครับสำหรับการปันผลออกมาในรอบนี้ เพราะส่วนหนึ่งนะม้ามองนะครับอันนี้ในส่วนตัวของม้ามองเนาะเพราะว่า1เขาเนี่ยเป็น คนผลิตไม่พอนะครับเขายังเป็นคนจัดจำหน่ายเองด้วย ดังนั้นเนี่ยการที่เขาทำ ครอบขนาดนี้มันก็อาจจะทำให้เขาสามารถอยู่ในตลาดตรงนี้ได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ต้องบอกว่าในการผลิตตรงนี้ครับพวกชิ้นส่วนไมโครชิปต่างๆเนาะเขาก็ยังต้องพึ่งพานะครับในส่วนของบริษัทอื่นๆที่มาเป็น partner อยู่ดีเนาะเพราะว่าเขาเป็นแค่คนแบบผลิตประกอบแล้วก็ เอามาจัดจำหน่ายนะครับรวมถึงการซ่อมด้วยนะรวมถึงการซ่อมด้วยนะครับเพราะว่ามาร์คเองเนี่ยก็เคยใช้บริการนะครับของตัว KYC ก็ถือว่าค่อนข้างดีครับในการ service เนาะถือว่าดีมากๆเลยอ่ะเราไปดูสถิติพวกนี้เสร็จนะครับทีนี้ครับก็ต้องบอกว่าในส่วนของ ROE นะครับแล้วก็ตัวหนี้สินเนี่ยถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ดีหมดเลยนะครับใครที่ถือตัวนี้อยู่เนาะก็อาจจะสบายใจได้ในระยะหนึ่งเลยว่า เขาจะไม่โดนโค่นล้มอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าช่วงนี้ในตัวของงบประมาณในตัวของรายได้ในตัวอัตรากำไรมันยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาร์กย้ำว่าช่วงนี้นะครับในปี 2025 ที่เรายังเห็นข้อมูลตรงนี้อยู่เนาะแต่ในอนาคตข้างหน้าเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นดังนั้นเนี่ยรอดูนะครับท่าทีอีกทีหนึ่งเพราะในเรื่องภาษีในเรื่องการเจรจาในเรื่องของตัวเลขทางเศรษฐกิจไอ้พวกนี้มันไม่สามารถการันตีอะไรได้เลยในณช่วงนี้นั่นเองครับคราวนี้ครับมาดูในโครงสร้างเงินทุนของเขาครับต้องบอกว่า มูลค่าของเขาเนี่ยก็สูงมากๆนะครับแล้วก็หนี้สินเนี่ยถามว่าเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะ นะครับถ้าเทียบกับมูลค่าทั้งหมดดังนั้นเนี่ยถ้าเรามองสัดส่วนแบบนี้ครับก็หมายความว่าเขายังสามารถที่จะบริหารและก็จัดการหนี้ได้นั่นเองเดี๋ยวเราไปดูข้างล่างจะเห็นชัดมากกว่านี้ครับอ่ะ อัตรากำไรนะครับและการเติบโตก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า เดี๋ยวนี้นะครับกลุ่มพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าและกันพวก Service Tech พวกนี้มันค่อนข้างสูงครับ มันมีหลายเจ้าที่กระโดดเข้ามามันมีบริษัทที่จีนนะครับที่เข้ามาเป็นคู่แข่งค่อนข้างเยอะนะครับเลยทำให้ บริษัทต่างๆไม่ว่าจะเป็นมิตซูไม่เท่านั้นนะมีพวกฮาตาลิมีแบบซัมซุงพวกนี้คือโดนผลกระทบหมดเลยนะครับดังนั้นเนี่ยการที่รายได้จะมีการลดลงกำไรจะมีการถดถอยลงก็ไม่ต้องแปลกใจเพราะการที่เล่นโปรโมชั่นจัดโปรโมชั่นลดกระหน่ำพวกนี้มันทำให้ margin ของตัวสินค้านะครับหายไปต้องบอกว่าชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ครับ margin หรือว่ากำไรของเขาอะกำไรขั้นต้นนะไม่ได้สูงครับ พอกำไรมันไม่ได้สูงมันโดนทางจีนนะครับมีการลดต้นทุนแล้วก็เอามาเป็นคู่แข่งส่งสามารถนำส่งนำเข้าได้เนี่ยอันเนี้ยเป็นปัจจัยหลักเลยที่มาเห็นนะครับว่ารายได้ของเขาลดลงเนาะจากการประกาศที่ผ่านมาคราวนี้มาดูอัตรากำไรครับเห็นเพื่อนๆเห็นไหมครับไอ้กรอบสีเขียวกรอบสีแดงที่บอกเนาะไม่ว่าจะเป็นรายได้หรือว่าตัว cost of goods sold ตรงเนี้ย เห็นไหมครับว่า cost of goods sold ตัดออกมาเนี่ยเหลือน้อยกว่า200ล้านเลยด้วยซ้ำนะครับจนถึงขั้นบริหารแล้วก็จัดการช่วงหนึ่งเนี่ยมีการติดลบเลยเพราะอะไรเพราะว่า อย่างที่มาร์คบอกเนาะว่าคือเขาเป็นคนนำเข้าตัวชิ้นส่วนใช่ไหมครับแล้วก็เอามาผลิตชิ้นส่วนช่วงหนึ่งเนี่ยขาดตลาดมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกไมโครชิปหรือว่าแผงวงจรต่างๆไอ้พวกนี้ขาดตลาดสุดๆนะครับเลยทำให้ ต้นทุนแล้วก็ cost ของเขาเนี่ยเยอะนะครับเลยทำให้ต้อง operate แบบเพิ่มเติมแต่ว่ารายได้ที่สะท้อนกลับขึ้นมาเนี่ยมันก็ยังเป็นบวกให้อยู่นะครับก็เกือบถึง400ล้าน อันนี้ก็ถือว่า ทางบริษัทเองเนี่ยสามารถบริหารแล้วก็จัดการได้ดีมากๆนะครับเท่าที่มาร์คมองเนาะในช่วงประมาณปี2ปีที่ผ่านมาแล้วก็หลังโควิดที่ผ่านมานะครับอ่ะแหล่งรายได้ที่มาครับก็มาจากหลายๆบริษัทแต่ว่าทำแค่อิเล็กทรอนิกส์อย่างเดียวเลยนะคือไม่มีบริษัทอื่นไม่มีรูปแบบธุรกิจอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องเลยดังนั้นเนี่ยมีแค่อิเล็กทรอนิกส์ครับมีทั้งญี่ปุ่น Japan นะครับแล้วก็อาจจะมีพวกทั้งอินโดเวียดนามพวกนี้เข้ามาด้วยแต่ว่าไม่ได้เยอะนะครับโดยสัดส่วนตรงนั้นส่วนมากจะเน้นไปที่ญี่ปุ่นแล้วก็ประเทศไทยนะครับสองประเทศนี้เป็นหลักเนาะอ่ะเงินปันผลครับไม่ต้องพูดถึงครับเคยจ่ายตั้งแต่ 6% จนถึง 9% นะครับในระยะ5ปีย้อนหลังที่ผ่านมาถือว่าทำได้ดีมากๆครับเคยปันผลแบบสูงสุดเลยที่19บาทนะครับโอ้โหแบบทำเอาทุกคนแบบช็อก cinema นะครับในช่วงแบบปี2ปีที่ผ่านมาเนาะแต่ว่าถ้ามองย้อนกลับไปอีกเคยไปสูงสุดถึง24บาทนะครับดังนั้นเนี่ยคนที่แบบถือตัวนี้มาก็ อาจจะแบบเอ้ยตัวนี้ก็ยังดีวะที่ยังปันผลให้แต่ว่าอย่างที่ม้าบอกเนาะว่า1เนื่องจากการที่เราจะซื้อหุ้นตัวนี้ได้ราคาเดี๋ยวเราไปดูราคานะครับเงินเราต้องพอมีนะ เพื่อที่เราจะเอาปันผลตรงนี้ไม่อย่างนั้นแบบถ้าซื้อ100 200ตัวปันผลแบบ 9% เนี่ยก็ไม่ได้ช่วยอะไรมาพูดแค่นี้แล้วกัน นะครับอ่ะต่อมาครับนี่มูลค่าความมั่นคงทางการเงินตรงนี้มาร์คมองว่ามันถือว่าใช้ได้มากๆเลยเพราะอะไรครับเพราะ1ครับ ก่อนหน้านี้เนาะในช่วง quarter 4 quarter 1 quarter 2เนี่ยตัวเงินหมุนเวียนของเขาเนี่ยค่อนข้างดีครับ มีช่วง quarter 3ที่ผ่านมาที่มันเกิดวิกฤตและกันในช่วงแบบไมโครชิปที่ขาดตลาดเราจะรู้อยู่แล้วเนาะตั้งแต่ช่วงเดือนกันยาปี 2004 จนถึงเดือนตุลานะครับช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ไมโครชิปขาดตลาดมากๆเราจะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ เครื่องใช้ไฟฟ้าแอร์ใช่ไหมแล้วก็จะมีตัวที่เป็น อะไรอีกไมโครชิปของ ไอตัวการ์ดจออ่ะที่มันขาดตลาดแบบสุดๆนะครับทำให้ดีดแบบจากราคา 7,000 9,000 ขึ้นไป 15,000 12,000 นะครับกระโดดขึ้นไปตรงนี้เลยทำให้เงินหมุนเวียนสะพัดครับแล้วก็ติดลบลงค่อนข้างเยอะครับแต่ต้องบอกว่าหนี้สินนะครับของตัวบริษัทไม่ได้สูงเลยเนาะหนี้สินมาจากอะไรบ้างนะครับหนึ่งนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับพื้นที่เช่านะครับของการแบบผลิตเนาะอันที่2คือการสั่งซื้อนะครับพวก อุปกรณ์วัสดุ ส่วนวัตถุดิบในการประกอบชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับแล้วก็อันที่3จะเป็นส่วนแบ่งนะครับที่กระจายนะครับไปสู่แบบแหล่งการผลิต OEM ของเขาในแต่ละส่วนนะครับดังนั้นเลยทำให้มองเห็นครับว่าสภาพการเงินของตัวบริษัทเนี่ยแข็งแกร่งมากๆเลยทีเดียวครับอ่ะคราวนี้เรามาดูซิพอเราเห็นการเงินแบบนี้ทุกอย่างดีแบบนี้นะครับมันมีปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้ตัวนี้เป็น มีความน่าสนใจก่อนเลย อันดับแรกครับจะเป็นในส่วนของตัวอัตราการปันผลครับ นักลงทุนช่วงนี้สนใจเงินปันผลอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติเนาะก็ปันผลแบบเคยสูงสุดอย่างที่ม้าบอกนะครับขึ้นไป 20 กว่าบาทก็คือแบบหลัก 10% นะครับก็ทำให้นักลงทุนเนี่ยสามารถ select ได้เลยเพราะคนที่เขียนสูตรอัลกอริทึมนะครับในการหาหุ้นปันผลน่ะหุ้นตัวนี้มันจะติดเข้ามาในสแกนค่อนข้าง confirm อยู่แล้ว นอกเสียจากเขาจะเขียน criteria หรือว่า condition อื่นๆเพิ่มเติมเข้าไปเนาะเหมือนกับมาร์กเองนะครับถ้าเขียนตัวที่เป็นสูตรนะครับในการหาสแกนหุ้นอ่ะมันก็จะมีพวกเงินปันผลแวร์มีมูลค่าการซื้อขาย งบการเงิน หุ้น turnaround คือกลุ่มนี้มันต้องมาอยู่ใน criteria เดียวกัน นะครับพอมาพร้อมกันมันถึงจะติดสแกนมา บางทีก็ไม่มาเลยสักตัวก็เป็นไปได้นะครับแต่ว่าตัวนี้ปันผลดีเลยทำให้คนสนใจครับ อันที่2ครับอัตราการเติบโตครับหมายความว่าตัวกำไรสุทธิครับ ขึ้นไปสูงสุดถึง 368 ล้านครับในช่วงปีที่ผ่านมา เลยทำให้หลายคนเนี่ยให้ความสนใจมากๆเลยตอนนั้นสปอตไลท์ส่องเข้ามาที่ตัว KYE เนาะแต่ว่านักลงทุนรายย่อยเนี่ยก็ไม่กล้าที่จะโดดเข้าไปเพราะว่า1คือการที่จะลงทุนแบบสูงขนาดเนี้ยก็อาจจะทำให้ ไม่มีเงินที่จะพอหมุนเวียนพอร์ตได้นะครับก็เลยไม่ได้ซื้อเนาะแล้วก็เรื่องสุดท้ายครับสามารถบริหารจัดการบริษัทได้อย่างดีครับรักษาต้นทุนได้ดี บริหารอัตรากำไรได้ดี แล้วก็ ตอบแทนผู้ถือหุ้นได้ค่อนข้างสูงครับเลยทำให้ตัวบริษัทเนี่ยมีปัจจัยที่ค่อนข้างดีครับ ต่อมาครับจะเป็นปัจจัยเชิงลบที่จะเกิดขึ้นนะครับตั้งแต่ปี 2526 27 ที่จะเกิดขึ้นในตรงนี้เลยเนาะก็คือความผันผวนของราคาวัตถุดิบอย่างที่ม้าบอกเนาะการที่จะผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยเราต้องดูว่าองค์ประกอบเครื่องใช้ไฟฟ้ามันไม่ได้มีแค่ตัว พลาสติกตัวเหล็กอย่างเดียวนะครับมันยังมีชิ้นส่วนไมโครชิปสายไฟมีแผงวงจรใช่ไหมแล้วก็มีมอเตอร์มีอะไรคือพวกนี้มันมีองค์ประกอบวัตถุดิบพวกนี้แล้วความผันผวนของวัตถุดิบพวกนี้ค่อนข้างสูงครับถ้าเพื่อนๆไปดูย้อนแบบกลับไปเลยนะจะรู้เลยว่ามันสูงมากๆนะครับผันตัวขึ้นสูงมากๆเนาะเห็นไหมว่าหุ้นแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีวัตถุดิบแล้วก็มีชิ้นส่วน ต่างๆไม่เท่ากันนะครับดังนั้นเราต้องไปดูข้อมูลตรงนี้เพิ่มเติมครับต่อมาครับต้องบอกว่าอุตสาหกรรมย้ำเลยว่าเป็นอุตสาหกรรมที่จีนครับมีการเข้ามา disrupt ค่อนข้างสูงครับเพราะว่ามาร์กเองเนี่ยไปเดินในส่วนของตลาดนะครับก็จะเจอพวก ไม่ว่าจะเป็นแอร์นะครับคอมแอร์หรือแม้แต่แอร์ตั้งโต๊ะพัดลมตั้งโต๊ะพวกนี้ คือเข้ามาตีตลาดเยอะมากแล้วก็มาในราคาที่ต้นทุนถูกถูกแบบสุดๆอะแต่ต้องบอกว่าการที่ต้นทุนถูกเนี่ยมันก็มาจากวัตถุดิบที่เขาใช้แบบอย่างเช่นพลาสติกเขาก็ลดตัว PPE ของมันลงนะครับลดความหนาแน่นของมันลงตัวมอเตอร์นะครับก็ลดระยะลงแล้วก็ถ้าเกิดปัญหาจะสังเกตว่า warranty ของเขาอ่ะไม่ได้สูงนะครับถ้าเทียบกับตัวของมิตซูนะแต่มิตซูก็ยังเป็นเบอร์หนึ่งอยู่นั่นแหละอ่ะต่อมาครับก็เป็นการชะลอตัวของเศรษฐกิจอันนี้ส่งผลต่อกระทบต่อหุ้นทุกตัวนะครับมาบอกเลยส่งผลกระทบต่อหุ้นทุกตัว นะครับดังนั้นเนี่ยมันทำให้ ผู้บริโภคและกันนะครับซื้อยากขึ้นนะครับเลือกเยอะขึ้นเลยทำให้ตัวบริษัท KYC อาจจะได้รับ KYE นะครับอาจจะได้รับผลกระทบตรงนี้ไปนั่นเองมีการเปิดตัวแบบสินค้าใหม่อะไรบ้างเนาะเพื่อที่จะไปเพิ่มวาไรตี้ของตัวสินค้าคือมาร์คมองอย่างนี้นะว่าบริษัทเขาดีอยู่แล้วนะครับแต่อยากให้แบบเพิ่มเติมตรงนี้เข้าไปอีกเนาะถ้าเพิ่มตรงนี้เข้าไปอีกจะแบบโคตรแจ๋วเลยสำหรับตัวนี้นะครับอ่ะไปดูต่อครับว่าตัวกราฟเป็นยังไงเนาะก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าตัวกราฟเนี่ยคืออย่างที่มาร์คบอกว่าเอ้ยราคามันปรับตัวตอน350ลงมาเหลือประมาณ300เนี่ยเป็นจุดที่น่าสนใจมากๆนะครับในตอนนั้นนะแต่ตอนนี้ดีดตัวกลับขึ้นมาแล้วครับแล้วก็ breakout ขึ้นมาเรียบร้อยเท่านั้นยังไม่พอครับยังสามารถปิด gap ถ้าเห็นกรอบสีชมพูนะครับที่มาร์คตีไว้บนล่างเนี่ย มาร์คตีตั้งแต่ตอนที่มันย่อลงมาเพื่อที่จะเอากรอบใน gap ตรงนั้นนะครับแต่พอลงมาย่อปุ๊บถึง gap มาก็เข้าไปเนาะแต่ว่าอย่างที่บอกคือไม่เอาถึงปันผลเพราะว่าการที่จะเอาปันผลเนี่ยมันยากมากๆเพราะว่า1คือการที่จะซื้อ300บาทไอ้300บาทของหุ้นเนี่ยเราต้องใช้เงินถึง 30,000 นะครับในการเข้าซื้อมันเลยทำให้ volume การซื้อขายน้อย มันน้อยขนาดไหนเพื่อนๆดูนะดูคำว่าปริมาตรที่มาร์คจิ้มให้ดูนะเพื่อนๆจะเห็นว่ามันหลักพันหลักร้อยเองเห็นปะเนี่ย2 100 200 600 500 4,000 1,000เนี่ยพอมูลค่ามันน้อยแบบเนี้ยมันทำให้เข้าซื้อแล้วก็ขายออกยากมากๆครับ มันเลยทำให้บางคนแบบอุ๊ยเจอหุ้นปันผลก็จริงแต่ลงทุนมาเป็น2สัปดาห์และ3สัปดาห์แล้วก็ยังไม่สามารถซื้อขายมันได้เลย อันเนี้ยก็เป็นจุดหนึ่งที่เป็นจุดเสียนะที่ม้ามองนะในตัวนี้นะครับก็เอาไปเป็นตัวประกอบแล้วกันว่าเอ้ยความน่าสนใจน่าสนใจไหมแต่จะซื้อได้ไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับต่อมางบการเงินครับจะเห็นว่าค่อนข้างดีครับกำไรสุทธิแบบเติบโตขึ้นอย่างที่ม้าบอกเนาะสามารถบริหารจัดการได้ดีแถมรายได้สุทธิก็เวอร์วังนะครับสำหรับตัวนี้เนาะ RSI ครับ ไม่ต้องสืบเลยนะครับ RSI MACD ตอนนี้ตัดไป overbought แล้วนะครับก็คือคนซื้อขายเยอะไม่ใช่จังหวะที่มือใหม่ควรเข้าเป็นอย่างยิ่งครับดังนั้นเนี่ยรอย่อเท่านั้นถึงจะเข้าเล่นสำหรับตัว KYE นั่นเองครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับหุ้นวันละตัว EP ที่ 16 ก็หวังว่าทุกคนนะครับจะได้หุ้นไปวางแผนเพิ่มเติมนะมีตัวไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับก่อนจะจากกันไปครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดบันทึกคลิปวิดีโอนี้ไว้ครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับเดี๋ยวม้าจะลง EP ต่อๆไปก็ฝากติดตามกันด้วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับโอเคขอบคุณทุกคนมากๆครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ